มาจ้าพี่น้องผัดผักแต่เมื่อคืนจ้ายังไม่ได้เบิดจ้าอันนี้ก็แกงหน่อไม้เดี๋ยวจ้าอยู่ที่
นำบุรับสัญชา
บ้านบ่าวเอื้อจ้าพี่น้องจ้าสบายดีตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดบอก สบายดี
สบายดีจ้าน้องมาค่ะกินแกงหน่อไม้จ้า
รับฉันนี่ สิรับไปรับด้วยไอ้เหี้ย
นะจ๊ะ
เออ
ก็ยังว่าอยู่เรากินแกงหน่อไม้อยู่พุ่นก่อน
อย่าเนอะ
สวัสดีเด้อพี่น้องเดี๋ยวมากินกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาข้าวครับหมู
โอ้ยฮอตเท่าไรกันมากินแนวฮอต
อืม
ไม่ทงจ้าบ่แม่นไม่แอมสด
ไม่ส่งกระเซบไปเลย
ไม่สดบ่มีพี่น้องเอ้ย
ทำไมโซดาเราเขียงมือนะ
เพลงเราไฮโซตลอด
เพลง10 ปีขึ้นหลัง20 ปีขึ้นหลัง
แล้วรู้มันบ่ลาบนี่เด้อ
ไม่รถไปก็
ฮัลโหล นี่อยู่บ่มื้อนี้นะ เออ จ้า
เดือดใหม่เดือดจีฮะพี่น้องเอ้ย แล้วเป็นอะไรกันเหลื่อมตา
เมื่อแกงก็ขึ้นมาแล้วเปื่อยลง
มันแตกมันยัง ก็สิปลูกบอก
อืม
ยอมแพ้มันจับปีนี้ปีหน้าจะเอาไหม
เออเด้อพี่น้อง อีหยังตัดคลิปก็ยังบ่ได้โอ้ย
ได้ตัดซะบอก
ติดตามตลอด
คือบอกคอยถ่ายเลยแบบ
11 นาทีจะลงรถ อยู่ถึงบ้านแล้วโอ้ยหอมเด้อ หอมผักเสียน
ที่เราอยู่ที่นั่นบ่มึง
ไปงานศพ
เออ
สารมา
มันโรงพยาบาลนะ
อ้าว หาซีมันก่อน อันนี้ใช่ซี
คือมึงกิน
ไขมันหมู
ลงถึง คน
นั่งบ่ได้เหรอ ขออนุญาตตามข้าวก่อนนะพี่น้อง
เดินละตื่นยามฝนให้ระวันและผักเสียนไว้
วันไหน
นั่นเหรอนะ
เอางัวขาว
งัวเข้าสิบอก
อืม เอาของอีกจัง เออ ฝนเอ้ยมาในถอดจากมือหนึ่งฝนเอ้ย
แต่มันไม่มันกินแล้วก็แบบ มันนัว มันต้องมีผักคาใส่น้ำเลยครับ มาม่าผักคา
มักก็กินได้อยู่หักบ่มาประมาณนี้
ไปซีบริมาเดี๋ยวพี่น้อง เราไปงานศพ งานศพในบ้านแล้ว
ปีนตั้งเป็น <coughs> เดินสามกับโต๊ะฝนไปแล้ว
อืม
กระตกอยู่เป็นเดือนหก
อะไรก็คำตุก
โต๊ะ
จะไง
มันก็มาอยู่เดือนเจ็ด
อย่างแรก
มึงก็ไปดับหน้าเดือนเก้า
ตายแล้ว
คือเก้า ซื้อไว้ดอกผม <laughs> ต้องเองผู้ที่บ้านยังที่อยู่เดือนหกผมไม่ได้
ดูที่บ่
ไทยไปก่อน
ให้ฝนตกก็มาให้ยามันคืนก่อน
เนาะ
ก็ไถกบ ไปละขีดหนึ่งสองขีดแล้วก็ว่านไป เพราะฉะนั้นถ้าฝน มาตกมาเข้าไปไถ ยามาคืนนี้
ก็จะเป็นอะไรเฮ็ดหน้าเป็นนี่โอ๊ย
มาแข็งแรงครับพี่น้อง จากเป็นตายกินข้าวอยู่บ่
เอามันก็เลยจีได้หาเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดา คิดอยากแกงหน่อไม้มื้อนี้ ขอหาหน่อไม้สดบ่ได้
โอ้ยเป็นพวกกระเบื้องนั่นเนาะมีแต่ผู้นั้นจองไว้จองไว้
ปลูกให้
ปลูกมันใช่บ่มีเลือด
ปลูกชมกู
มันใส่
ปลูกเดินกู
เลือดมึง
เดินกูหากลับไปปลูกปะ
งัวกินเบิด
ว่าค่อยสิปลูกอยู่
อาสิปลูกนี่10ก่อน
เป็นแต่ง่ายเยอะ
เอา
ให้มันเป็นง่าย
จะได้เงินมาซักหอม
มันง่ายนะได้กี่โมงกูเตรียมมาอยู่
จ้ะ
เหงาแล้วตก
โอ้ใจมาก
ได้
บ่ตาย
น้ำน้ำข้าวก็กินน้ำแล้วก็อิ่ม ก็นั่นแหละ
นี่นะเดี๋ยวขาวแกะมันบ่เบิด
กินหลายเด้อมันหมูเคยเชื่อหลาย
ลืมโทรหาเตี่ย
กินเลยดิ
อ๋อ มันบ่เบิด แกงไม่ต้องกินหลายๆคนนะพี่น้อง
ใส่กันยวมใส่กันตัก
ได้พักแหวน
เอาไปใส่เลยทำข้าวปลูกได้ ปักหนอกอ่ะ มันคือทั่วงั้น
ต้องปลูกบ่
แล้วคลองบ้าน
มันลงกันนะในประเดี๋ยวขอ ไอ้น่า
ลงให้นาเหรอ จังหวะโอ้ มาตายมาตาย
คือกันกับแว่นแล้ว
ต้องมือกระล่ามแบบโอ้โหออกไปแบบ
คันหน้าซ้ำน่ะมันดุนออกได้เสือเนาะ
เออ
รอดฝืนแล้วเด่นน่ะ
เว้ยภาพอันนี้ก็ว่ามันซ้ำหนึ่งบ่
เออ
คือ
กินแล้วก็กินน้ำ
อย่าบอกว่ามึงอิ่ม
จ้า มันจะรู้จำได้
แล้วแกงทำไมกู
ไม่หมด อะไร ทำไมเต็มถ้วยกระบอเบิดพี่ดาวเอ้ย ข้างน้ำไปไหน
ทางลัดไฟไปซื้อ
น้องกู
จะตักหลายโพด
โยเขาคิดว่าสิเบิด
ฝนจงมา ฝนจงมา
มันประมาณ อย่ามันมาได้ กูจะไปคายหวาน
จ้า ขายอยู่เด้อไม่แสดงนะเด้อฉันอยากได้ผลกูเด้อ
บ่เด้อ
ฝนจงมา เอาเป็นสามมือซ้อนนี่มันเป็นอะไร
มันจะมันมาแต่คนนั่น
ล้มมือกันเลยนะ
สิขายเงินที่คือว่าเป็นวัดไป
และเหตุผลเขาก็เป็นวัดแต่ก็บริขาย
ยักษ์ที่ มาสักล่าง ได้ เนาะพี่น้องของฟรี ก็บ่ว่ากัน
คือหอดละตุยเลย
สูงงานหมดจ้ะ คือเงินนี่คือไม่จบจัดจะบ่
เนยส้มกับส้มเรื่องเทียม
มันมีผสมเองมีผสมป่อง นี่นะ
ขนาดในตู้เย็น
ในตู้เย็นจะการผสมในถุงเดียวกัน ฉันเอาเขาไปแช่
จ้ะ
กินแน่อ่านมันมูนี่
มันหมูกับหยาบเลยมันกับมันดีเรา มัน
ว่ามันหมูบ่
เอาหมูเก็บมาเลยนะ หมัก
บ่
เอา
มันมาแล้วเหมือนแล้ว
เน่าแล้วนี่นะ
เน่าแล้วเนี่ย
เขากินไปงัว
บ่ จงไว้กินกันยอดมั้ย
เดี๋ยว ยังพอได้กินอยู่
เอากับกูไปเก็บใบมันมานี่ครับมาใส่เสียง
ผู้ใด
แจก
อันแท้
ของโอ้
เตียงขยับด้วยนี่เนาะ
แคน
ลูกชายมา
โอ้ย ต้องขยับเตียงมาเลย
บ่แล้ว
แคนปงหันแล้วแคนปงหันแล้วปงหันแล้วเออปงกันเลยบ่ปงเตียงเออปงเป็นหันแล้ว
บ่เห็นดอก จะเปิดไหว้บ่เล่นไหว้บ่
บ่
จะได้ท่า
ร้อยเศร้า
120
โอ้ยเงินบอกมีอีกน้อย ยืมแน่
มันก็เลยท่านไหน
ใบพันว่าเออใบร้อยวันจะเอาไปเบอร์เด้อ
คิดว่าไอ้แขกสิมา
ลูกชายมันส้มต้มไก่พี่น้องเอ้ย
คิดว่าไอ้แขกสิมาป้อมา
ไอ้แขกไปบ้าน
ว่าอยู่เราไปพุ่น
โนนน้ำแทง
มันแทงกับเที่ยวมาแล้วอย่าคลายเครื่องแล้วก็มา
แล้วเราไปกินแกงหน่อไม้
ไปกินแกงน้ำใหม่แล้ว
เออ
เราไปกินแกงหน่อไม้ ลูกชายมาส่งต้มไก่พี่น้องเอ้ย
บอกเพื่อนแล้วแต่เช้าผมว่าไอ้แขกมากินแกงใหม่เลย
มันจะย่างกับสิมา
สงสัยเราหิว
เพื่อที่แล้วทางนี้ก่อนได้
เก็บดิน เหยียบมันนะเมื่อกี้เนี่ย
อย่าเป็นไร
เหยียบอันนี้
ต้นไม้ต้น
ส่วนไม้อะไรผลิตบึบเลย
มันไผ่
มาลวกลิ้น
เฮ้ยจบแล้ว
มันก็กินหมากไหม
แล้วเฮ้ย
เอาไว้
แต่เจ๊ได้แต่ว่าอาจจะจิ้มก็ได้
เอาไว้กูหมากสมนั่น กูจะกินสมเนาะ
ซิเตือกินน้ำ เอาลงอยู่ข้างนึง หยิบแต่น้ำนี่แหละพี่ดาวโอ้ยไปได้ใช้ประตูแต่เป็นเอายังประตู
มาเด้อซีเด้อกินแกงหน่อไม้เด้อ
เจ้าหองหลายข้อเจ้าแหง
ห้องยางก็บ่ได้ไปสิไปหาแรงว่าแล้วคุยด้วยสิพาห้อง นะจ๊ะไปพี่น้องก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันนะจ๊ะสบายดี
สบายดี
สบายดี
จ้า